ร้อนมาก อันนี้ของอะไร นี่มันเหรอนี่สีนะ
เค้ก มีมันสีสีมีนะ
เออ
ดูเป็นคนปะ คนขึ้นเนาะ
ดูสวยขึ้นมาเลยทันที เพราะว่า
แล้วก็ยาเหลือง
ข้างนอกก็คือฝรั่งเยอะอยู่นะ
ไม่ยอมนะ
อืม
ไม่ยอมนะ
นักกีฬาคือ junior นะเยาวชน
โหไม่เหนียแล้วมั้ง
แต่เยาวชนนี่อะไรวะตัวโคตรใหญ่เลย
เออฝรั่งแต่ก่อนอื่นกู ยาเหลืองเข้าได้
ยาเหลืองคืออะไรทำอะไรเป็นลมเหรอ
ไม่ให้มันร้อนไงก็แบบ
อ๋อเหรอ
ให้แบบว่าสดชื่
ให้ความสดชื่นเหรอ
นสดใส
อาลู
ไปละ
เออหายไปไหนกันหมดอ่ะ เมื่อกี้ยังมีอยู่เยอะเลยอ่ะผู้ชายอ่ะ ไหน คือช่วงนู่นเขาไปตรงนู้นกัน ช่วงนี้คือ มีนักกีฬา มา นักกีฬามาแข่งกันเยอะมากเลยนะคะ มาจากทั่วทุกมุมโลก แต่ว่าเป็นแบบรุ่น junior นะ แต่ว่าตัวโคตรใหญ่เลยแต่ละคนน่ะ แล้วก็ น้องๆแต่ละคนก็คือเล่นกันแบบหนักมากโหดมาก เรามาดูเขาแข่งกัน ใบไม้โดนของเขา นี่ ขอโทษค่ะ
ไปเหยียบเท้าเขา ขอโทษค่ะ เขินเลยออกจากสนามแป๊บ
มัวแต่ถ่ายนะคะ หันหลังไปเหยียบเท้าคนเฉยเลย เดินหนีแป๊บนึง คนไทยหรือต่างชาติก็ไม่รู้เมื่อกี้ ไม่ทันได้มองหน้ารีบหนีออกมาก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดูสนามอื่นละกัน เจอแล้วหนึ่ง โอ้ โอ้ยตกใจเลยนะคะ มาดูสนามนี้ดีกว่า เดินมานะคะ เฮ้ยเขาเข้ามาคอร์ตนี้ หันหน้ามาหน่อยได้ไหม เฮ้ย มันน่า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว
จะฉีกมาก
เมื่อกี้คือ จริงจังมากนั่งดูแบบจริงจัง จะเป็นนักกีฬาคนต่อไป
อยากให้ถอยมานี่ก่อนถอยมาอีก ป้าไปดูนะ
แล้วให้กูถอยหลังเนี่ยนะ
มึงน่าเกลียดปะ
จะสะดุด
น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
นี่
ไหนไหน
นี่คนนี้
ใคร พี่จองเหรอ
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังเราปะ
โอ้โหกู
ข้างหลังไหน
ไม่เอาเดี๋ยวอายเขา
คนไหนนี่เหรอ สีแดงปะ
ใช่
คนสีแดงปะ
ใช่คนนี้
คนตรงกลาง
อุ้ย โอ้โหโอ้ยไอ้กี้
นี่คือหันมาแล้ว หันมาแล้ว
นี่นะคะ เราก็คืออยู่ที่สนามเทนนิสนะคะ ก็แบบว่า เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนนี่นะคะ กัด
นี่มันต้องเนียนๆแบบนี้
ไม่เนียนเขาจับได้
ทำเป็นถ่ายเขาไม่เขาไม่สนใจเลย เขาไม่สนใจเลยเมื่อกี้ถ่ายอ่ะ
โอ้โห
<laughs> อ๋อหวานเจี๊ยบ
แต่เขาเจ็บขานะคนไทยมีนวดแผนไทยบอกเขา
โอ้โห
Thailand massage
โอ้โหนี่ปะโอ้โห
เดินไม่หยุดเลยโอ้โหทีเดินไม่หยุดเลย
ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยเขาขากระเพกว่ะ
ก็บอกแล้วไทยแลนด์มี massage Welcome to Thailand ใส่ถุงเท้าอะไรของมึงเนี่ยเหมือนเด็กติงตองเลยอ่ะ บูลลี่คนอื่นมันไม่ดีนะคะ โอ๊ยไปแล้วประเทศไหนวะ
เฮ้ย
เดินไม่ยืนเลย
Welcome
Welcome to Thailand
Made in Thailand เฮ้ยหันมามองด้วยหันมามองแล้ว กำลังจะเดินไปแล้ว ดึงกางเกง หันมามองอีกแล้ว
เขาหันมาไม่เจอตากูสักทีอ่ะ
สิ่งที่เหนื่อยที่สุดในการเล่นเทนนิสก็คือ การเก็บบอลนะคะนางฉลาดมากนางเอากระเป๋ามาจ้ะ เก็บได้ทีเยอะเลย ฉลาดมากความคิดนี้ เหนื่อยมาก
ระวังเหยียบลูก
เก่งมาก เก่งมากค่ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บลูกมุมนี้ค่ะ <laughs>
ที่ถอยนะครับ บอ บอ เนี่ยสวยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเข้ามาหาบอลครับ รอรอปั๊บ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 ตี ดูจังหวะดูจังหวะใจเย็น ดูจังหวะบอลไว้ดูจังหวะบอลใจเย็นเฮ้ยรอบนี้สวย ปึ๊บบอ ที่บอครับใจเย็นนะลงลงน้ำหนักให้ได้ อีกเดี๋ยว ถอยถอยตีก่อนอย่าอย่าเพิ่งรีบวิ่งกลับมาอ่า ตี อ่าแล้วค่อยวิ่งถูกต้องถอยให้พอนะกี้ถอยให้พอ ตี วิ่ง จีจีมีอะไรหรือเปล่านะ ถอยพอตี วิ่ง เยี่ยมครับเอ้ยกี้ขอขอสองบอลถอยให้พอ ตี เยี่ยมครับ กีกี้มีอะไรเปล่า
อย่าเพิ่งชวนคุย อย่าเพิ่งพูดอะไรจ้ะเนี่ย
ยังไม่มีใครถามอะไรเลย
เออ acting ดูบอลที่ต้องไปเก็บสิ ดูบอลที่ต้องไปเก็บ เออเห็นแล้วก็ท้อ
เขียวสวย
เออ เขียวเนี่ย
ใช่
เขียวนี่เขียวนี่
เขียวสวยแต่กูไง
ไม่ไม่ใช่มึงเขียวอ่อน
วันนี้เจอฝรั่งคนนึงหล่อมากเขาคนเราอ่ะคนอยู่ใช่ปะแล้วเขาก็ตัดหน้าแล้วกูก็แบบพับปากเร็ว
เขียวเนี่ย
อ่ะ
โห ลืมไปว่าฝรั่งเขาไม่เข้าใจเขาว่าโห
ไม่ พูด พูดพูด ว่าพูดว่าโอ้โหใช่
react react
แล้วกูอ่ะก็หันหน้าหนีเขามองไม่ออก
อ่ะ เสร็จ
ก็เลยแบบฮะ
แล้วฝรั่งอ่ะฝรั่งคนนั้นเหมือนขาเจ็บเว้ยแล้วเดินขากระเปกกระเปกไอ้นี่บอกว่าไทยแลนด์มี massage นะ Welcome to welcome to
Hello hello Thailand Hello hello welcome
Hello hello welcome
มึงหล่อแบบแล้วเสยพอรู้ว่ากูมองเสยใหญ่เสยใหญ่กูว่าเออเดินหนีละ
เซยไหวเซยไหวก็ดีเองเซยไหว
เออ
ใคร
มานี่
อ้าวไม่ได้นะไม่ได้นะ
เก่งมากเลยนะคะคู่นี้เราดูอยู่นะค
นี่น้องคนไทยนะ
เสื้อเขียวที่เสื้อเขียวที่สวยคือคนนี้นะ
ะ ชื่ออะไรนะคะ
กมลวันยอดเพชรค่ะบัว
แล้วก็
What
What your name?
What is your name?
is your name? Mia. Mia.
เนี่ย
Mia.
Mia. It's very good.
เมีย
เนี่ย
มีเมียแล้วเหมือนกัน
No.
Like you know Mia in Thailand is like wife.
วอตกู
Oh no. Yeah, because he said that he already
Sorry, sorry.
Mia
เมีย
มีเป็นเมียปะเมีย
เมีย
เมีย
Mia.
เมีย
เมีย
Yeah, I I have เมีย
Can have
No, wife wife no เมีย
ไม่ เอา
อะไรนะ
เสื้อขาวงานดีมาก
ฝรั่งงานดีมาก
เมื่อกี้เดินไปไหนมา
พอเช็ดเหงื่อปุ๊บ
เดินไปดูเขาแข่งมา ตอนฝรั่งยกเสื้อมาเช็ดเหงื่อนะอื้อหือ อื้อหือ
อือหือคือ
อื้อหือ
ซิกแพค
ซิกแพคทั้งนั้นล้วนๆเห็นแล้ว
เห็นแล้วเป็นไง เห็นแล้วเป็นไง
อื้อหือ
เห็นแล้วลืมเพศเลย
ลืมลืมเท่เลย
ลืมเพศ